ก็เป็นรูปผมที่แพ้แล้วก็ชนะในเวลาเดียวกันนะครับแกก็ ให้ข้าวกล่องลงไปนั่งกินที่พื้น
เป็นไงล่ะกินข้าวกล่องเลย
ก็นั่งกินอย่างรันทดใจมาก ก็มีพระเอกรูปหล่อคือไอ้เบิร์ลนะฮะมันก็เอากับข้าวอะไรพี่เก่งเอามานี่มาให้
แล้วเหมือนพวกหนูก็กินอยู่ข้างบนเออเวิลด์เขาไม่กินเลยนะเวิลด์เขาสงสารเพื่อนที่อยู่ข้างล่างถามว่าเวิลด์ทำไมไม่กินเวิลด์สงสารเพื่อนที่อยู่ข้างล่างนางก็ยังหยิบกลับข้างบนลงไปให้เพื่อนข้างล่างอืม